วันนี้ก็จะมาดูนะคะว่าเมล็ดผักชีที่เราเพาะไว้แล้วก็ทิ้งไว้จากวันนั้นที่เริ่มงอกนะคะ อายุครบสามวันเริ่มงอก นี้ก็ปล่อยทิ้งไว้อีกนะคะว่ามันจะงอกเยอะขนาดไหนนะคะ กล่องนี้เพาะวันที่ ยี่สิบห้า ตอนบ่ายสองนะคะ วันนี้ก็วันที่สามตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ก็จะดูว่าข้างในเป็นยังไงกันบ้างแล้ว จะเบียดกันแน่นหรือว่าจะเป็นเมล็ดเหมือนเดิมไม่งอกเลยนะคะ อืม จากวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่สาม สิริอายุได้ เก้า วันพอดีนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลย ว่าทิ้งไว้เป็นยังไง ว้าว <laughs> ต้นยืดเลยนะ ต้นยืดแล้ว มีสองใบแล้วนะคะ เหมือนถั่วงอกที่ต้นยืดเลยนะคะ จะบอกว่าเต็มมาก